โอ้ยตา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 ย
โอ้ยปิกกี้ยังเช้าอยู่เลยอะทำอะไรเสียงดังจัง เฮ้ย นี่ ป้าเป็นใครคะเนี่ย
ไม้กวาด เครื่องดูดฝุ่นเป็นแม่บ้านนะสิยะ
เอออันนั้นหนูรู้ค่ะแต่ว่า ป้าเข้ามาในห้องได้ไงอะคะ
ก็กุญแจสิยะใครจะหายตัวเข้ามาอุ้ยเรียนก็สูงสูงนะเนี่ยถามอะไรสมอง อุ้ย
ใครวะเนี่ย นิสัยเหมือนแกเลยแม่แกเหรอฝ้าย
ไม่ใช่แม่ฉัน นี่ สงสัยว่าจะเป็นแม่บ้านคนใหม่อะแก
แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดถึงในห้องเลยนะนะ
ก็ใช่นะสิยะถึงไม่ใช่หน้าที่เนี่ยฉันก็หวังดี อุตส่าห์เข้ามาทำความสะอาดแทนที่จะขอบอกขอบใจสักคำมารยาทมีไหม
ขอบคุณค่ะ
เด็กสมัยนี้ โอ้ย โอ้ยตายลกลกลกมาก
ช่วยหน่อยสิ
อะไรนักหนาเนี่ย
ช่วยอะไรเนี่ยช่างป้าเขาไปเถอะเขามาทำความสะอาดถึงในห้องเลยนะดีจะตาย
อะไรกันเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเน่าฉันตุ๊กตาอะไรเนี่ยทิ้งดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยป้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้นะอันนั้นนะของหนู
โอ๊ย
ของหนูนั่นก็แปลว่าแฟนคงให้มา <laughs> คบกันมานานหรือยังล่ะ
ใครจะให้เกี่ยวอะไรกับป้า
เดี๋ยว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 เอ๊ะสงสัยจะใช่จริงด้วยโมโหโมโห
นี่ป้าหาเรื่องฮะ
โอ๊ย
ใจเย็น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 
ของแกแล้วของแกแล้ว
ทีนี้ยังช่างป้าแกอยู่นะ
อุ้ย ฮัลโหล มาแล้วเหรอวะเออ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 จ้ะจ้ะ
เฮ้ยสงสัยจะมีคนตามป้าแกไปที่อื่นแล้วอะ
เปล่า เพื่อน มันโทรมาบอกว่าละครมาแล้ว ละครเรื่องนี้หนุกมากอุ้ยนี่ มาแล้วเรื่องนี้เลยเรื่องนี้เลย
นี่ใช่ห้องเราปะเนี่ย
อะไรของป้าแกเนี่ย
ฉันไม่ไหวแล้วนะ
เออเออป้าก็ไม่ไหวเหมือนกันหิวเออเด็กๆไปซื้อขนมให้ป้าหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอารมณ์ด้วยนะ
ทำไงดีเนี่ย
เอาเครื่องดูดฝุ่นดูดออกไปเลยอย่างเงี้ย
เออ คงไม่ได้ไปว่ะยังหาแบบเขียนส่งอาจารย์ไม่ได้เลยอ่ะ เออ เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะ
เก๋าเอากาแฟแก้วหนึ่ง ก็
เฮ้ย โดนัท นัท
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
แก ลักพาตัวฉันมาเหรอเก๋า
บ้าฉันจะไปทำทำไมอ่ะเธอแหละเดินเบอร์เข้ามาเอง แล้วนี่ไปทำอะไรมาถึงได้เป็นขนาดนี้เนี่ยฮะ
โอ้ยก็ ฉันไม่ทำงานที่หอเพื่อนอ่ะไม่ได้กลับที่หอนี่มาหลายวันแล้วอ่ะ
นอนน้อยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวหน้าเข้ามาใกล้ๆดิ
อุ้ย จะทำอะไรอ่ะ
ตาแดงใหญ่แล้วนะเนี่ย ฉันว่าเดี๋ยว เช่าวิตามินให้เธอดีกว่า
โอ้ยเท่าไหร่อ่ะแพงปะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกฉันเลี้ยงเอง ฉันไม่ห่วงเธอนะ
เก๋า นี่ทำดีหวังผลอะไรหรือเปล่าเนี่ยจะเอาอะไรว่ามา
เธอนี่รู้ทันตลอดเลยนะ คือฉันกำลังหาแบบเขียนส่งอาจารย์อยู่อะ
โอ้ยฉันไปเป็นแบบให้ไม่ได้หรอกนะไม่ว่าง
ฉันไม่ได้อยากจะเอาเธอเป็นแบบ ฉันอยากได้กำไลของเธอลายมันสวยดี
กำไร
อืม
โอ้ยไม่ได้หรอก นี่มันของขวัญวันเกิดที่แม่ฉันซื้อให้
โอ้ยโดนัทนะโดนัทคนสวยน่ารักที่สุดในปัตตภี
นี่ถึงนายจะพูดความจริงเนี่ยนะก็ไม่ทำให้ฉันใจอ่อนหรอกเกิดนายทำหายขึ้นมาจะทำไง
ด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะคืนมันวันพรุ่งนี้ข้อสองข้าจะดูแลมันเป็นอย่างดีและข้อสามถ้าข้าทำไม่ได้แล้วก็ขอให้ฟ้าดินจงลงโทษฟ้าผ่าไฟไหม้น้ำท่วมแผ่นดิน
หยุด พอเวอร์ ให้ยืมก็ได้แต่ต้องรักษาดีๆเข้าใจไหม
ขอบคุณนะ จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเขาไม่ให้ยืมซะเลย ขอบคุณนะสำหรับวิตามิน
เออฮัลโหล ฉันได้แบบละ ยังไงเดี๋ยวจะแวะไปงานแป๊บนึงแล้วกันนะแต่คงไม่ได้อยู่ด้วยนานอ่ะเดี๋ยวงานไม่เสร็จ อ่าโอเคโอเค
ก็ถ้าเกิดเรื่องมันเป็นอย่างที่น้องๆว่ากันนะครับพี่ว่าเราลองมาปรึกษาอาจารย์นพดูดีกว่า อาจารย์นพครับ
ว่าไงครับน้องกัน
พี่แช่แล้วพี่แช่มานั่งทำไมตรงนี้ครับโหนี่ ใส่เชิ้ตผูกไทด้วยอ่ะ
ก็คืออย่างนี้อาจารย์รีกับอาจารย์นพเนี่ยเขาไปดูงานที่ต่างจังหวัดพี่ก็เลยเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในหอแห่งนี้ ก็เลยต้องแต่งตัวให้ดูดีหน่อยนะ
เออ เออพี่ยามแช่คะคือ
เรียกใหม่ว่ารักษาการผู้ดูแลหอนะครับ
เออ รักษาการผู้ดูแลหอคะคือว่าตอนนี้นะคะมีแม่บ้านที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะมายุ่งอยู่ในห้องพวกหนูเนี่ยค่ะวุ่นวายมากเลยค่ะ
แม่บ้าน อ๋อแม่บ้านคนนั้นนั่นเองอ่ะคือว่าพี่เป็นคนจ้างมาเพราะว่าเห็นเขาป่วยๆอยู่น่าสงสารก็เลยรับเอาไว้นะจ๊ะ
ป่วยอะไรอะคะ
อ้าว
เถียงพวกหนูไฟแลบเลย
คุณแช่คะ เออป้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมนี่ ป้ามาพอดีเลยเด็กพวกเนี้ยเขามาฟ้องว่าป้าไปกวนเขาอะอะไรยังไงเนี่ยฮะ
ป้าขอโทษ ป้าไม่คิดว่าความหวังดีของป้าเนี่ย จะไปรบกวนหนู
โอ้โห หยุดเลยไม่ต้องบีบน้ำตาเลยนะทีเมื่อกี้ยังด่าพวกหนูชอดชอดอยู่เลย
อุ้ย โอ้โหป้าครับป้าครับ เป็นไรป่ะครับป้า
ไม่เป็นไรจ้ะพ่อหนูไม่เป็นไรจ้ะ
นี่ไงป้าก็เป็นแบบนี้เขาจะไปเถียงน้องๆได้ยังไงล่ะครับการพาป้าไปพักผ่อนเร็ว
ครับครับครับป้าครับเดี๋ยวไปพักก่อนนะครับป้าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกวาดของพื้นให้ครับ
พี่พี่ยามแช่เห็นไหมคะว่าป้าเนี่ยเขาทำหน้าตาเยาะเย้ยพวกหนูอ่ะ
นี่ยังไม่หยุดอีกเหรอ จิตใจเธอทำด้วยอะไรกันแน่ฮะ นั่งลงเลยนะ เราคงจะต้องคุยเรื่องนี้กันยาวนั่งลงเลยไฟพิกกี้ ถึงแม้ว่าอาจารย์นพจะใจดีแต่พี่ไม่ได้ใจดีอย่างอาจารย์นพนะนั่ง
ช่วงเกล็ดกรุ๊ปเลือดกอล์ฟสาวกรุ๊ป เอ บี อดทนที่สุด พื้นฐานชาว เอ บี เป็นคนรักสันโดษไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใคร เมื่อมีคนเข้ามายุ่งวุ่นวาย จึงมักจะอดทนไม่อยากให้มีเรื่อง เก๋าหนุ่มกรุ๊ป บี ชอบสัญญา ชาวกรุ๊ป บี เป็นคนมั่นใจในตัวเอง จึงมักจะชอบสัญญาเมื่อต้องการให้อีกฝ่ายมั่นใจ และเชื่อว่าตัวเองจะทำตามสัญญาได้แน่นอน เอาละสิ แล้วสาวๆ จะจัดการกับมนุษย์ป้าได้ยังไง ต้องไปติดตาม
ทำไมมานอนตรงนี้วะ กำไรโดนัท
งั้นกำไรฉันอยู่ไหนอะฉันขอคืนละ
เอ่อฉัน
สนับสนุนโดย เอส ซี บี Extra Platinum Card ไลน์ Cookie Run ซีซั่นสอง